ความพอมันจะไม่มีวันหมดถ้าตราบใดเราตอบสนองทำตามความอยาก พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าวิธีที่จะทำให้ความอยากหมดไปจากจิตใจของเรานี้ ต้องทำด้วยการไม่ทำตามความอยากเท่านั้นวิธีที่จะฝืนนี่มันก็ต้องใช้การปฏิบัติธรรม ก็คือการทำใจให้สงบนี่เอง ถ้าเราทำใจให้สงบแล้วใจเราจะมีความสุข พอมีความสุขแล้วเวลาเกิดความอยากเราก็ฝืนมันได้ เราก็ฝืนว่าเราเอาความสุขแบบนี้ดีกว่า เพราะความสุขที่เกิดจากความสงบนี้ มันดีกว่า ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ารสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง รสแห่งธรรมก็คือรสของความสงบนี่เอง ถ้าเราได้เข้าถึงรสแห่งธรรมแล้วเราก็จะละการแสวงหารสจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้ เราก็จะ ตัดความอยากในกามได้ เราจะสามารถที่จะตัด ที่จะละความอยากต่างๆนี้ให้หมดสิ้นไปจากใจได้ พอความอยากที่คอยมา สร้างความทุกข์ ความอยากที่คอยพาให้เรามาเกิดกันอยู่เรื่อยๆนี้ มันไม่มีหลงเหลืออยู่ในใจแล้วเพราะเราไม่ทำตามมัน มันก็ฝ่อไปหดไปหายไป ใจก็ไม่มีอะไรที่จะมาผลักดันจิตใจนี้ให้ไปเกิดอีกต่อไป เช่นเวลาถ้าร่างกายนี้ตายไปแล้วจิตใจที่ไม่มีความอยากนี้ก็จะ ไม่ไป เกิดใหม่อีกแล้วเพราะไม่มีความอยากที่ต้องใช้ร่างกายไม่ต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ไม่ต้องมีร่างกาย ไม่มีความปรารถนาที่จะต้องมีอะไร ใจก็จะอยู่อย่างสงบใจที่สงบนี้ก็จะหยุดผลบุญผลบาปทั้งหมดด้วย ใจจะไม่ต้องไปรับผลบุญผลบาปอีกต่อไป เพราะใจจะอยู่ที่สงบเพียงอย่างเดียว ที่สงบเพียงอย่างเดียวนี้เราเรียกว่านิพพาน ใจที่สงบตลอดเวลา ปราศจาก อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนี้เรียกว่านิพพาน ใจที่ว่าง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขขังเมื่อไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ในจิตใจแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาผลักดันให้จิตใจเราไปเกิดอีกต่อไปไปรับผลบุญผลบาปอีกต่อไป เพราะจิตของเราจะอยู่ในความว่างนั้นอยู่ปราศจากเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆบุญบาปต่างๆที่เคยได้ทำไว้มีมากน้อยเพียงไรจะไม่มีอิทธิพลต่อจิตใจที่ปราศจากความอยากแล้ว